ส่วนที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรดำเนินการออกแจกจ่ายน้ำสะอาดให้กับวัดที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคนะคะ โดยได้ดำเนินการนำน้ำสะอาดไปเติมลงยังถังกลางรวมทั้งภาชนะเก็บกักน้ำของทางวัดป่าเทพมงคลและวัดคงคาวนารามซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงค่ะหลังจากที่ทั้งสองวัดค่ะตั้งอยู่นอกเขตประปาหมู่บ้านอีกทั้งปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เริ่มแห้งขอดจนไม่เพียงพอต่อการสูบขึ้นมาผลิตประปาหมู่บ้านแจกจ่ายได้ทันต่อความต้องการทำให้พระสงฆ์สามเณรได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำที่จะนำไปใช้ในกิจของสงฆ์ ทางนี้ค่ะทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจะยังคงจัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายให้กับทางวัดอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จะคลี่คลายลงตามลำดับค่ะ